บ้านได้หลุดปีนี้สุดเต็มคือบ้านได้หลุดไม่ทันได้หลุดเลยเหรอครับแม่แม่แต่ว่างวดน,นี้นะแม่ซื้ออยู่เพราะว่าแม่มาขอเพิ่นละ่ะขอถือน้ำแน่มแม่ก็ได้อยู่แม่ถือสามตัว<อ> <laughs> แม่ถือสามตัวครับผม <laughs> มาตามนัด คุณแม่ต้องหนักเจ้านี่หมวกน่ะบ้านร้านเนอะเลขเลขของคุณแม่คือยังไม่หลุดใช่ไหมสําหรับเลขติดใช่ไหมคุณแม่แมีนอืมทำมาแล้วใช่ไหมฮะแมีนไม่เห็ดใบแต่ว่าแม่ยังไม่หเด็ดตัดดับตัดยังไม่เห็ดมานเลยเลยนะเม่เี็ดคือนี่มีเวลาเห็ดว่าสันอกแมีนเป็นชุดเต็มใช่ไหมครับคุณแม่เป็นชุดเต็มไหนให้ลูกขอคัดรอบหน่อยฮะหันเด็ดตัดหันเด็ดนั้นหลายมันจะเห็ดขาวๆเห็ด ม้าในมัดสุดธนะอันนี้เป็นบนอันนี้เป็นล่างแมนใช่ไหมครับแต่สามตัวนี้ยังไม่มีใช่ไหมแม่โอ้มีมีครบเลยแต่ว่าเขาว่าอาชอพมีอะครับเขาคอมเมนต์มาว่า คื <Es> อบังกัรนี้เขาเขาเป็นม่วาเลกไล่ปานนี่ถือกระเพื่อได้ดอกนะค่วัาถือที่ที่ไม่กับมาไหลได้ด้วะครับบ้านพื่นบ้าแม่บ้านบ้อนนั่นมาหลายก็คือว่าบางคนเขาก็ไม่เห็นนะครับคุณแม่แต่ไม่เป็นไรครับผมแนวทางนะฮะอยู่ที่ว่าดวงมันอยู่ที่ดวงคนด้วยนะครับผมมันนอาศัยดวงเขาดวงเฮาพร้อมครับดวงเฮาบอดีเห็น บ่เห็นหลอกกับบะหมักนะพันดวงพวกพันสิได้เองพันเห็นแบบเดียวพันกระไดพันเรียกตัวเถือกกระมีพันมาซื้อมาซื้อตัวพันกระเรียกเถือกกระดาษยกตัวอย่างพวกผมเนี่ยมาทํายังไม่มีดวงเลยก็ยังไม่ได้ซื้อเมน่อวานถ้าแต่แม่กับยังไม่ได้ซื้อเหล็กสามตัวครับแต่เหล็กฝันเป็นไงครับเมื่อคืนฝันดีไหมคุณแม่ โอ้นอนเดือกอลไรเมื่อคืนเนี่ยเล่บ่ได้ฝันไม่ได้ฝันเลยคืนนี้านได้ฝันคริดไดแล้วฝันดีแล้วเนาะวันถืถือเมื่อวันทีอหนึ่งวันเถอะแมนฝันดีแล้วก็ฝันเอาคล้องมาแบงค้นจะคล้องเพาเอาผู้เดียวจะอันนั้นจะเพราะว่าผู้เดียวจะเคลียถือก็ได้ถือหน่อยหน่อยมาถือเลขกซ้ตัวซ้ำ วันนี้คุณแม่ก็จะต่องวดให้เลยเนาะแม่เนาะเป็นจะเป็นชุดเต็มมันอาจสินี่เองมันอาจสินโดยังสิกัได้เพราะแม่แม่ว่าในเฮ็ดเต็มทำไมแม่ไม่กลับมาทำไอชุดห้าปีไม่หลุดบ้างครับคุณแม่เฮ็ดคือกันแม่กยับมัดส้นแม่เฮ็ดคือกันชุดห้าปีไม่หลุดเนี่ยนะแม่แม่กับมาดส้นก็มีอ๋อมันรวมกันแหละครับผมเพราะว่าไม่สินี่ตัวในงวดบ้องหายขึ้นขึนบนนะแม่เฮ็ดมัดสุดๆแล้วมันเดียหาตัวเดียว มันเด่นนะมันเด่นหาตัวเดียวอ oh. ว่านี้แม่กระเฮ็ดแล้วแต่ว่าว่าในมือสูตรแต่ว่าสีหาสูตรเด่นซีกี่สูตรครับรวมกันถึงจะมาได้ชุดนี้แม่โอ้ไลยอยู่หลายสูตรเลยเพรดับเพันั้นมาตัดดับตัดนั่นไล่อยู่ยยคร,ระเฮ็ดโดนเิอพุ่นละแต่ไม่เล่าว่างล่ะคันนั่นก็นยากล้านแต่ดับนี่เอาอยู่ใช่ไหมแม่อยู่อันดับอันดับทุกลักนะ ยูทือแม่บอกว่าดับทุกลักนะคืออยู่คือเงื่อนนี่บนมันดับสามเป็นบ่คือรักลอยรักสิบรัก่วยนี่ประมาณเลยครับปีนี้บังันได้หลุดหน้าแต่ว่าต่อไปแม่กับว่าจักเนาะปีนี้ยังไม่ทันได้หลุดนี่เป็นเลขอะไรแม่เลขเลขดับเลขดับนี่ละดับทุกลักนะที่แม่ว่านะปีนี้เลยใช่ไหมแม่ปีนี้เลยใช่ไหมคือวังหันไม่ดับแปดเป็นบัาแต่ว่าเลขแปดข่้นกระดังไรด้ยบังหันโอ้ดังเลขแปดดังอยู่นะ งดเมื่อกี้ดังแต่ว่าแม่ก็ขึ้นว่าอลองเมืองผู้ได้สีผู้ได้สีอันดับผู้ได้สีอยูไม่ก็อยู่อยูครับแล้วแล้วเลขติด่ปีนี้หลุดหรือยังแม่เลขติดเลขติดกันยังไม่หลุดวันนี้ได้ทามาให้ไหมอันแม่เอามาใจกันเรียบร้อยแล้วไม่มีอันนั้นไม่มีหนึ่งมีสองไม่สี่มีเจ็ดนี่แหละคือต้องติดภายในนี้แม่ต้องติดบนหรือล่างแม่ส่วนมากมม่ไปทั้งบนทั้งล่างแม่จุดเนียครับ ไปทั้งบนทั้งล่างมีตัวไหนบ้างนะครับที่ติดต้องให้ติดตัวนี้มีหนึ่งมีสองมีสี่มีเจ็ดมีหนึ่งมีสองมีสี่มีเจ็ดยังไงก็ต้องติดตัวนี้ติดแต่ว่าสี่นั่นสี่ดับอันนั่นเนาะสี่ดับล่างสี่ดับล่างโอ้แต่ดับทุกหลักดับอยูด้วยดับอยู่ใช่ไหมก็คือเราก็ตัดสีออกเราก็ตัดสีออกใช่ไหมไม่ขึ้นบนได้เลยโอ้ขึ้นบนได้ไม่ใดับดับล่างไม่ขึ้นบนได้ คือดับบนก็โล่งล่างได้แต่ว่าบนนะมาแต่ว่ามันโล่งล่างได้แต่ว่าก็บ่ค่อยโล่งหรอกโดนๆสิดีลยหนึ่งครับสี่คือดับล่างแม่แล้วดับบนตัวไหนครับแม่สามดับสามดับทุกหลักดับทุกหลักลักระไวหลักสิบหลักหน่วยคือดับเมื่อคือไม่มีสามเลยไ่มีสามเอาอยู่ใช่ไหมแม่ขันตะเกากับอยู่อือ ก็ประหยัดประหยัดงบได้หลายเนาะแม่เนาะตัดลงไปตัวนึงเนาะเหมือนอันนั้นกา่รวมมติว่ามันติดสามเขากับว่าเอาครับคันเพียเขากันผ่านถ้ากิดเอาไว้จักเล็กจักน้อยยังเสียนะมันจะไม่ได้เสียโอกาสใช่อยู่ครับแม่แต่ว่าส่วนใหญ่เขากับไปถ้าไปนักตัวอื่นยังเสียนะครับของแม่มันดับลายอยู่แต่ว่าแม่ว่าทันในเหตุมันสูดมันมีลายสูดแม่นันมีหลายสูตรถ้าต้องสูตรกับลุดถ้าต้องสูตรกับยูแต่ว่าคันลุดมันก็ขาดเลยเด้ครับแต่มันลุด เพราะว่าของพระเฮดอันเป็นรักเนาะครับผมแต่ว่ามันก็ค่อยรุดเนาะตั้งแต่ปปับปุุงสูตรมากมายนี่แมวมันบ่ค่อยรื้อบุนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะค่ะสามตัวเข้าบ่อยไหมแม่เข้าอยู่เหลียอยู่เลยนี่ชาว่าแม่บ่าใคยเด่นสังเกตมันคักซื่อๆครับเข้าอยู่เหลียอยู่อืมสูตรอันสูตรนึงแม่มาเบิ่งมื่อนั้นเขาเล้สามเทียละปีเนี่ยเข้าเข้าโต๊ดโต๊ดละ เข้าสามครั้งแล้วแม่นปีนี้เข้าสามครั้งมืออันนี่แหละมือบ้านนี่เป็นเทียี่สี่โอ้สามตัวนี้คือสี่งวดแล้วแต่ว่าสองตัวนี้ตลอดเลยแหละครับคุณแม่สองตัวนี้วม่เคยพลาดต่อกคุณสุดเต็มนะมแต่ว่าแม่จิจกถือก็จกว่าถือยกไข่ข้นแต่ว่าผู้ได้กัดอยากได้ได้น่อยน้อยหน้อยนอย,นอย,นอยแม่ว่าสุดเต็มไปลดไปยกเอาใช่อยู่แม่เนาะมันจะได้ไม่พลาดเนาะแม,แม่ไปจกเอาจะฟว้มากก็ได้กัเอา ผ่านมาสิได้คนจกเอาขยะกระจกว่าถือก็ถือว่าไม่หลายหางนะเพราะคุณแม่แยกบนแยกล่างให้อยู่อ่ามันจะนั้นนอ่อกกระจกถือไปครับจกเอาขยะกระจกว่าถือนะอสเซนแต่พังมักเราได้ก็เอาหลุดตัวมักย่มันก็บ่ออกอสเซนครับผมเจ้ากระจกถือก็นอสเซนเอาท่นเอาตัวหนึ่งสองตัวกาดเสี่ยงมันก็ลายครับ แเราไล่ตัวโอกาสได้มันก็ไล่ใช่อยู่ครับเพราะว่าเขาเกิดบดีเกีงอีหยังขนาดนั้นเนาะเขาก็มิดข้นวณเพราะว่ามันเป็นเล็กฝันเนาะมันเป็นเล็กฝันเหล็กแต่ว่าฝันฝันของคุณแม่งวดเมื่อกี้โอ้โหผมเนี่ยมักคักเลยนะรางวัลที่หนึ่งเนาะเอาเพื่นกับบอคือเก้วมันออกเลขบุญถ้าเราไปยิบถือกับอาสิได้รางวัลที่หนึ่งผลเลยเออสามตัวบุญเนาะไม่แน่นเนาะไม่ไปยุ่งข้างหน้าแม่ก็ อันชีตเบิ้องสองหกนี่มันสิบไม่ไปยุ่งทางหนาบ่แม่แม่คิดว่าน่ะครับผมมันสิบไม่ไปยุ่งทางหนาบ่คิดในใจคิดมานั่งเฮ็ดนั่งนั่นอยังหันมันสิบไม่เป็นอะไรเพรมันมาไมนมาบุญไม่มาทั้งหนาอันนี้สองหกเพราะว่าเหล็กเขาบังหลายๆมันมาเก็บไปยุ่งทางหนาล้างวัลทีหนึ่งนะสูสูตรไม่ได้ใช่ไหมแม่สูดไม่ได้สูดไม่ได้เล็กันเพรันโดนแล้วแม่คิดว่ามันสิคิวนะ แม่ก็มาเว้าอยู่นะว่าคันมันออกตัวนี้แม่สีนั่นลายเตืบอยู่แม่ก็สีได้ลายเตืบอยู่ก็ยังตามอยู่ไหมแม่ความฝันหรือว่าไม่ตามละแต่ว่าไม่ไม่ก็น่าสิตามในเพราะว่าเลขบนแม่มันมีสีวันเนี้ยวันบังหันแม่ว่าอยู่เลขฝันแม่ไม่ได้สีหกเัยว่าแต่ว่าเลขบนแม่มีหาแม่แม่ว่าอยู่จังมันจะเป็นจังไดหันนะครับผม วันนี้ก็เป็นชุดเต็มนะคุณแม่เนาะครับชุดเต็มให้เดี๋ยวให้คุณแม่ยกให้ดูนะครับผมชุดเต็มไปก่อนัล้วดเต็มไปก่อนสีตัดสินั่นอีกเยูะมาตัดทับจัดยังอีกเอะครับขอหยิบไปดูเลยครับแม่พอหยิบสีดูนะครับผมแคปไว้นะครับแนวทางของแม่เพชรนะครับผมแม่เอามือออกนิดนึงนะครับคแม่เออ นิดนึงนะแม่ออนีไหมหครับนนี่นะเ,เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะยตีนะก็ให้จับเอาฮะตัวเด็ดๆจับเอาได้ว่าเป็นเพียงครับอยากเอาโตมากเนาะเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอบคุณแม่เพชรนะครับผม